สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาเจอกับพวกผมอีกหนึ่งวันแล้วพี่น้องครับในรายการพูดจาภาษาไก่
ครับผม ในรายการ
นี่ครับ
นี่ครับผม
โดนเทียนะครับเด้อในพ่อครับฝาแฝดพี่น้องบ่แมนดอก
ครับ โอ้โห ครับ
ช่วงนี้ฝาแฝดมันทำใจนะครับเด้อ
<laughs> ระยะทำใจหน่อยหนึ่งนะครับผมกลับมาแล้วเนาะกับไอ้หมูแฮมหลังจาก
แมนครับ ครับ ครับ
หายหน้าหายตากันไปโดนนะครับผมคู่นี้ก็กลับมาแล้ว
แมนครับ ครับผมครับ
ครับผม
วันนี้นะครับเด้อวันนี้ดำเนินรายการด้วยครับสวัสดีครับผมหมูแฮมบ้าไก่ครับ
สวัสดีครับผมไก่รายวันครับผม
ครับผมก่อนสิไปก่อนสิมานะครับเด้อขอขอบคุณครับสปอนเซอร์หลักครับอย่างเป็นทางการก่อนนะครับเด้อผลิตภัณฑ์ครับคุณม็อบพี่น้องครับขมิ้นครับตาเพชรศิราพี่น้องครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ครับด็อกเตอร์เซฟพี่น้องครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างพี่น้องครับ
ครับ ครับผม ครับผม ครับ
ผลิตภัณฑ์ครับ มหาชัยพี่น้องครับมหาชัยอีกอย่างนะครับเรื่องของพี่ขวัญครับนานาภาคพี่น้องครับ
สุดๆครับ
ทั้งหมดมีซีสปอนเซอร์แล้วนี
แมนค่รับผม
พี่น้องครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับวันนี้ครับไม่มีอย่างไรพี่น้องครับมีคู่ที่น่าดูน่าเชียร์
ครับ สุดๆครับ
สุดๆมาฝากนะครับเริ่มมาฝากครับตอนนี้ก็ เท่าไหร่แล้ววัน
17 กิโล
17 กิโลเป็นที่เรียบร้อยผู้ใดก็อยู่จักไปแล้วเนาะ
ครับ คู่นี้ คู่ในฝันของคนทั้งประเทศนะครับผม
แมน บอกว่าต้องเขาดอกเฮ้ากันได้ฝันเฮ้ากัน
ใช่ครับโอ้โห
คันในเบิ้งก็ถือว่าเป็นกำไรของคนดูเพราะว่าก็เจอกันมาเที่ยวใดมั่นเที่ยวนั้นพี่น้องครับผมกล่าวบอกเลยครับทั้งสองซุ้มทั้งสองทีมงานพี่น้องครับโอ้ทั้งน้าอ้วนซุปเปอร์เจียงทั้งของท่านสสโกเซมนะครับเด้อก็อยู่จากก็พี่น้องเนาะเกินไปน้อยๆแล้ว
ใช่ครับ ครับ แม่นครับ ใช่ครับผมโอ้โห ครับ
ก่อนสิไปก่อนสิมาครับผู้ใดเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์
ครับผม
ฝากกดแชร์กดติดตามรายการของบ้านไก่ชนทุกแพลตฟอร์มไปด้วยนะครับเด้อทุกรายการไปด้วยแม่นบอลของไส้
ครับ แมนครับ
มือนี้กะท่านของไส้กับโอ้กะทีมันเอาของโตเอาของน้าอ้วนดีกว่าเนาะ
ได้
โอเคครับนี่ครับประวัติคร่าวๆบอกไว้ก่อนนะครับเด้อเป็นแค่
ครับ โอ้
ประวัติคร่าวๆ
ครับ
แมนบอกไม่อยากบอกอย่างไรมันจี
เบาพ่อห้องปากห้องพ่อแมนครับ
แมนครับแมนขันบอกอย่างไรมันก็บอดีทั้งสองฝ่ายพี่น้องครับขันลังเทียมันไกลของท่านในการทำการแข่งขันนะครับเด้อลังเทียกับบอกบอกตัวนั้นถือตัวนี้ผิดผมเลยบอกส่วนมากครับผมจะเป็นกลางไปเลยนะครับเรื่องการรายการของผมนี่คือว่าง่ายกับพูดจาภาษาไก่นี่รายการนี่สร้างขึ้นมาเพราะอย่างก็คือบอกไปเรื่อยเปื่อยนะพี่น้องครับบอกเรื่อยเปื่อยบอกไปเรื่อยบอกไปเรื่อยบอกไปเรื่อยพี่น้องครับอันไหนดีเฮาก็ว่าดีอันไหนบ่ดีในรายการในไก่ชนเฮากีฬาไก่ชนเฮาเอาออกนะครับเด้ออย่าเอามาใส่หัวสมองเป็นบ่น้องไส้
แมน แมนครับ แมนครับ ครับ แมนครับ ครับ ครับ ถูกต้องครับผม ครับ
โอ้บ่ได้เห็นกับน้องไส้โดนหรอกครับ
โอ้
ฝาแฝดก็คือกันดิก็คือกันยังคือเก่าอยู่เด้อน้องพี่น้องเนาะแต่ว่าหมูแฮมมันหนาดำได้ถึงแล้วไปเล่นสงกรานต์มาพี่น้องครับโอ้ยบอกวุ่นบาทเจ้าของพี่น้องครับมาวนอุบาทอุบายเลยจนเขามาเต้หน่อยแมงว่าผ้าเล่นบ่โอ้ยเขาว่าผ้าเล่นอีหลีเต้หน่อยพี่น้องครับยันไอ้ผมกับ ไอ้พ่อแม่ท่านได้บอกว่าเป็น คนรวยครับก็เลยเล่นตรงเล่นสงกรานต์ <laughs> เฮ้ยบอกไอ้เถื่อนะเป็นไงสงกรานต์เด็กไม่เที่ยวใส่
ขากอยู่ ผมนอนอยู่ห้องครับเบิ่งหนังบ่ไปไสเลย
โอ้นอนอยู่ห้องอย่างเดียว โนครับเพื่อนนี่ก็คือว่าแหละครับโลกส่วนตัวเราสูงพี่น้องครับอันนี้ผมว่าดีแต่น้อยๆครับเกิดมากันตอนอยู่กันมาแต่น้อยเนาะ แม่กับป้อนเขาผู้นึงผู้นึงกับลวกส่วนตัวเราบ่กินเขาเด้เราก็สิเขาเจ้าห้องอาจจะอยู่ในห้องเล่นหยอกเล่นเกมแต่น้อยเราก็แล้วเล่นมักเล่นไข่เจ้าของนี่ครับเรื่องบอกเป็นหมูแห้งครับอาจารย์
ครับ เออ
<laughs> บอกเล่นนะครับเด้อบอกเรื่องหัวมวนกันไป
ครับ
นะครับเด้อมาเขาเรื่องเขาเล่ากันไปนะครับเด้อผมจะพูดประวัติคร่าวๆนะครับเด้อของท่านสสเอาสิดีกว่าผมไม่ขอยกเป็นเพชรต่างแดนหรือยกเป็นของอาจารย์ลิฟหรือยกเป็นของใครนะครับเดี๋ยวผมยกเป็นของท่านสสโกเสมฟาร์มเลยครับมังกรเคลื่อนทัพครับครั้งนี้เคลื่อนทัพใหญ่ด้วยพี่น้องครับ
อืม อืม ครับ ครับ ครับผม ครับ โอ้โห
เคลื่อนทัพแบบ ไงเลยอ่ะ
สุดๆนะครับผม
เคลื่อนทัพใหญ่พี่น้องครับผมที่บอกใกล้คุณนี่ครับเริ่มต้นกันแค่2เลย
แม่นครับ
2 4 6 7 7มา7มา10 10 10 10มา
ในเวลาแค่ไม่กี่วันพุ่ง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 ขึ้นโอ้โหคู่นี้20มีให้เห็น
15 แมนครับ ผมว่ามี
นะครับอืม
มื้อนี้กับวันพฤหัสแล้ววันพฤหัสศุกร์ให้รายการวันพฤหัสนะครับเด้อ
ครับ
พฤหัสแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์บ่แน่ผมว่าแต่ผมบอกแล้ว ไอ้โตยุทธนี่ครับโตยุทธที่ข้างในแล้วนี่ เท่าไหร่กระทางมันแต่
ครับ
ถ้าเบิ้งม่วงข้างนอกกับพี่นะครับถ้าเบิ้งม่วงข้างนอกกันโอ้ว่ามันนี่ดีกว่าจะบอกให้นะครับแล้วแจ้งไปก่อนนะครับเด้อณสนามชนไก่ครับเทิดไทยซิตี้นะครับเด้อเทิดไทยซิตี้พี่น้องครับเพราะว่าบ้านไก่ชนก็เป็นสนับสนุนด้วยตอนนี้นะครับเด้อบ้านไก่ชนก็
แมนครับ ครับผม ครับ เทิดไทยช่วงนี้ก็กลับมาฮือฮาแล้วนะครับผม
แมนครับ
ยิ่งมีคู่นี้เข้าไปอีกยิ่งโอ้โหไปกันใหญ่เลยทีนี้นะครับผมสนุกสนาน
แมน ครับ แมนครับ
ครับ
มั่นแท้กำไรของคนดูกาวเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะของ
ใช่ครับผม
ไอ้ ท่านของท่านสส
ครับ
ของท่านสสนี่ก็เป็นเจ้าเทาล้อแม็กอ่ะโอเคครับเจ้าเทาล้อแม็กนี่พี่น้องครับคนก็จะเห็นอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับก็เห็นโฉบๆนิดๆหน่อยๆพี่น้องครับแต่กับมาชนแพงเลยผมว่ามาธรรมดาเอาไงถ้าซ้ำนี่แหละผมไม่บอกให้หลายผมไม่บอกให้หลายพี่น้องครับเดี๋ยว
ครับ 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 อ่ะ
อ่ะเอายังไงผมมีมักแห้งนะ
เออ
บอกหมูแฮมนี่มีมักแห้งอ่ะรอได้เลยพี่น้องครับบ่หอบอกยังหลายครับเห็นโฉบๆนิดๆหน่อยๆแค่นั้นพ่ออ่ะโอเคนั่นไปตั้งตัวพูด
ครับ ครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับผมคู่นี้ตัวของท่านสสยิ่งถ้าแบบ นานๆทีเอาออกมาแบบนี้แล้วเป็นไฟท์ใหญ่เลยเนี่ยตัวนี้ 200% ไปเลยนะครับผม
แมนครับ
สุดๆแน่นอนนะแล้วก็มาที่ตัวของน้าอ้วนซุปเปอร์เจียงกันหน่อยดีกว่านะครับผมตัวนี้ก็ลายไม่แพ้กันนะครับผมตัวนี้เหมือน
ครับ ครับ
ผมจำได้ว่าเคยเอาไปดูกับกอไก่เก่งอยู่แต่ไม่ตรงกันนะครับผมรอยไม่ตรงกันเพราะว่า
ครับ
อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมกอไก่เก่งเพิ่งแจ้งมาว่าจะไปดูกับเจ้าแตงโมของน้าอ้วนตัวนี้นะครับผมแต่ไม่ตรง
ครับ ครับ
เลยมาตรงกับของท่านสส
ครับ
ในไฟต์นี้เลยนะครับผมและเป็นไฟต์ประวัติศาสตร์นะครับผมก็ตัวของเจ้าแตงโมเนี่ย
แมนครับ ครับ
เป็นไก่ ของสายฟ้าฟาร์มนะครับผมก่อนหน้านี้นะครับผมหน้านี้ชนมาที่เทิดไทยเหมือนกันนะครับผม 1.1 กิโลนะชนะยก2นะครับผมจบไปอันกันหน่อยนะตัวนี้ร้ายมากนะครับผม
ครับ ครับครับ ครับ
แม่น
ครับ
ไว
ครับ
ครบเครื่องนะครับผมหาช่องตีดีมากสำหรับตัวนี้เอาเป็นว่ารอดูในวันชนอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมคู่นี้
ครับ ครับ
อยู่ที่ใครจะเข้าใครก่อนนะครับผมมีสิทธิ์ทั้งคู่นะคือมันเก่งทั้งคู่นะครับผมคู่นี้
ครับ ครับ แมน เอาง่ายๆซะไก่คูนี่พี่น้องครับผมบอกง่ายๆนี่ผมนี่ว่ามีหมักแห้งนี่แต่ไก่คูนี่สำหรับผมเลยผมว่าเป็นกำไรของคนดู
ครับ แม่นครับ
รักพี่เสียดายน้องพี่น้องครับแต่ถ้ารักน้องก็ต้องเสียดายพี่
ครับผม แมน
เอาที่ได้ที่สุดครับผมเนี่ยเป็นคนดูที่ดีดีกว่าสำหรับผมเลยพี่น้องครับผมโอ้ขอผม
ครับ
ในใจผมครับของท่านสสออกมาย่ามใดน่ะคือ มันเป็นความสุขของหลายๆคนเลยเด้
แมนครับ
โว้ยครับความสุขของหลายๆคนเลยพี่น้องครับของผม <coughs> ของผมอีกต้น <coughs> อันนี้ก็เบาไปเบากันไปก้อนพี่น้องครับกับลูกของโจรผมกับอีกว่าโดนกันนะที่
อ่า
มีโชว์ไปเบิ้งจักน้อยโชว์ไปเบิ้งจักน้อยนะครับเด้ออันนี้ผมก็ขึ้นมาว่าก็ดีใจเลยเห็นโอ้เห็นมันออกมาแล้วมันคืองามคือนู่นนี่นั่นมันหลายอย่างพี่น้องครับเราเพิ่นของทีมงานนะครับเรื่องของพี่บิ๊กพี่ดวงพี่น้องครับทีมงานพี่แน็กปอปานเพชรทีมงานดาบเอโรเงินครับทุกคนพี่น้องครับอาโมวิทยาทีมงานอาจารย์ลิฟ
คักอยู่ดอก ครับ อืม ครับ ครับผม
ที่แสงสะเดาหวานนั่นสิพี่น้องครับเวลาขึ้นออกมาขึ้นถามมาเพิ่นอยู่น้ำกันเหรอมันเบิ่งแบบมีความสุขนะครับเรื่องทางทีมงานนะอ้วนซุปเปอร์เจียงกับเฮียเพ้งกับ
ใช่ครับ
PSC เหมือนกันก็สุดๆพี่น้องครับเฮียเพ้งนี่ก็
แมนครับ อืม
สุดๆคือกันแหละพี่น้องครับต่างคนต่างสุดแหละพี่น้องครับนี่ก็มาเบิ่งมาอยู่ที่ไก่แล้วเนาะพี่น้องเนาะวันนั้นครับพี่น้องครับเป็นกำลังคนดูอยู่ที่ไก่พี่น้องครับเกมกีฬามันมีแพ้มีชนะพี่น้องครับเกมจบครับทุกอย่างจบเป็นเพื่อนพี่น้องวงการเหมือนเดิม
ครับ ครับ ใช่ครับผม ครับ ใช่ครับ
แมนว่าพี่น้องครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับเด้อจังไดก็ขอให้โชคดีมีชัยครับผู้ใดเดินทางไปสนามก็ขอให้เดินทางครับโดยสวัสดิภาพ
อืม ครับ
ทุกคู่ทุกคนนะครับเด้อสำหรับผมกับน้องชายผมวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
ครับผม สวัสดีครัั
บ
บ
โชคดีมีชัยกันทุกคนครับ